สวัสดีครับ ผมรัก ที พี เอ็ม นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมเจ้า Mini Cooper S Countryman คันนี้กันครับผม สำหรับเจ้ารถ Mini Cooper คันนี้นะครับ เป็นรถตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สองพัน ซีซี เทอร์โบนะครับ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาพร้อมกับตัวรถสีขาวคาดลายสีดำ โดยในรุ่นท็อปนะครับ จะได้ไฟ Daytime Running Light แบบวงแหวนมาให้ด้วยนะครับ ส่วนในล้อเนี่ยนะครับ ได้ล้อแต่งแบบ บี บี เอส ขอบ สิบแปด แล้วก็มีปลายท่อ Akrapovic มาเพิ่มให้ทำให้เสียงรถดูดุดันมากขึ้น โดยรุ่นท็อปนะครับจะได้ฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยสามารถเบาะหลังเนี่ยจะพับได้ขนาดนี้เลย มาดูกันต่อในส่วนของภายในเจ้ามินิคันนี้นะครับ เจ้ามินิคันนี้นะครับมาพร้อมกับห้องโดยสารขนาด ห้า ที่นั่ง แล้วก็จะมีเบาะคู่หน้านะครับเป็นทรง sport seat สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองตัวเลย แล้วก็จะมาในส่วนของเรือนไมล์เรือนไมล์รถคันนี้นะครับจะมาแบบทรงกลมก็คืออนุรักษ์นิยมของ Mini Cooper มากๆ และสำคัญที่สำหรับตัวท็อปก็คือหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับสามารถสัมผัสได้เลยนะครับมาพร้อมเครื่องเสียง Harman Kardon เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Mini Cooper Countryman คันนี้นะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับกับราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่ดูคลิปมานะครับแล้วชอบนะครับเรามีราคาพิเศษให้นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทลดทันทีเลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทแบบไม่ต้องต่อรองกัน และที่สำคัญนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยแล้วขอสายลัก ที พี เอ็ม ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปขอบคุณครับ